พากย์ส่อหร่อจะพามาดูศึกกุนขแมร์ปะทะมวยลาว โอ้ปองพิเศษโอ้ฮ่ากุนขแมร์อ่าวเอ้ยพบกับนักชกจากประเทศลาวคาถาฤทธิ์รัตนบุรี โอ้โห สูงเง่าเขาดีตัวนี้โอ้รูปร่างดีเว้ยเอายกที่หนึ่งเริ่มอ่าเป็นการพบกันระหว่างมวยกัมพูชากับมวยลาวเอาเดินหน้าเข้าไปนั่นก็คือฝ่ายแดงปองพิเศษโดนถีบสกัดไว้โดยคาถาฤทธิ์นักชกจากประเทศลาวขยับไปเตะขวาอีกครั้งเดินหน้าเข้าไปปองพิเศษต่อยขวาดอกนี้เอ้าอีหยังละฟงโดงโลดโอ้ยฟันด่างเฮียเอาเอ้ยล่างบอดีแล้วบาดนี้ดิ <laughs> อยู่ซื้อฟันยางกระเด็นแล้วบาดนี้ดิโอ้ยกรรมการไปล่างแล้วบาดนี้ดิโอ้ยทำการล่างก่อนโอ้ยไม่ต้องล่างดอกอ้าวยัดใส่ปากโลดเออเค็มๆมันๆคือเขาละเออหวานจ้วยคือเขาละเออเอาเรียบร้อยบาดนี้ปองพิเศษเดินหน้าเข้าไปล่างบดีแล้วอยู่ซื้อฟันยางกระเด็นน่ะเดินหน้าเข้าไปขวาดอกนี้เรียบร้อยอ้าวเอ้ยกองงอเยอะข้าตีนเลยดอกนี้โอ้ยจังบักสังกะสาวโอ้ยโอ้ยภาพซาบุญแม่โอ้ยเต็มตีนเต็มตีนเต็มคอเลยอ้าวเอ้ยอ้าวเสียวยังมาเหลือเนาะเออข้าทาลิศจากประเทศลาวชนะไปเรียบร้อยก้อยขมเลยอ้าวเออมือแรงเออขอบใจหลายๆเพี้ยนว่าท่านว่าไฟหนาจ้างอีกเนี่ย